ชีวิตต้องสู้ครับ มาเอาอะไร ประกอบเกียร์ด้วยรื้อเกียร์ด้วยเอาอะไรด้วย แน่นอนอะไรเกียร์ ทาสตาสตาร์วอร์ ทาสตรา รู้สุดแล้วไปกับ เอ่อหกสิบโล ไปกับน้ำละลายเพราะเขาเขาไปมีรถรถมาผ่านที่อู่ผมนะต้องไปส่งที่ท่ารถตู้ที่ลำละลาย ผมก็ต้องวิ่งไปเอาขับรถไปเอาอย่างเงี้ยประจำคือพางานเวลารถของมาปุ๊บเขาจะโทรบอกเอาของถึงแล้วนะคะช่างโอมารับของด้วยต้องรีบไป เพราะของอย่างเงี้ยมันหลักหมื่นทิ้งหายไม่ได้ เดี๋ยวเข้าเนื้อ ถึงกระดูกเลยแต่จริงๆถ้าหายไปเพราะเขาไม่รับผิดชอบไงเขาโทรตามแล้วไม่มาเอาเองช้าไปได้ เนี่ยเราต้องโดนทิ้งงานที่อู่ก่อนปล่อยรถพระรอแล้วก่อน โอ้ ได้บุญเหลือเกินพระแอร์รั่วอีกแล้วไม่ได้รั่วแอร์ไม่รั่วหรอกแอร์เต็มระบบแต่หน้าคลัตช์ชอบทุกใส่เอาคอมแอร์ไม่ตัดหน้าคลัตช์ไม่ตัดเทอร์โบไม่ตัด แล้วค่อยไปแก้ให้ เอาทุกอย่างก่อนเนี่ยไอ้เกียร์ก็ไม่เสร็จเลยสองลูกยังไม่เสร็จเลยมาอีกลูกแล้วนี่โอ้โหน้ำตาจะไหล วันนี้ตลาดนัดด้วยแม่บ้านโทรตามเนี่ยอย่าลืมกดเงินมาด้วยนะอือใช้จังใช้จริงๆเดี๋ยวนี้ให้สองร้อยพอ ซื้อของไร้สาระ ไปแดกไปแดก ไกลเหมือนกันนี่ยังไม่ถึงครึ่งทางนะ ขับรถไปคุยโทรศัพท์ไปไม่มีเวลากินข้าวเลยครับกินที่บนรถ วันนี้ร้านนั้นปิดอีกโอ้แซงเป็ด อดแดก หาตลาดนัดกินเอา อืม โอเคมีแล้วแค่บ่นเล็กๆเผื่อใครอยากจะดูพฤติกรรมว่าผมไปไหนไปไหนบ้างหรือถ่ายให้ดูว่าผมทำงานยังไงอยู่ยังไงวันๆอย่างเงี้ยงงเงี้ยงงเงี้ยอย่างเงี้ยทุกวันเป็นประจำเป็นกิจวัตร มันดิเพลินดิวันไหนไม่ทำงานผมใจขาดตายแน่ <laughs> โอเคครับไปละ ตลาดนัด